โอเคครับ ครับก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะก็ ผมจ๋องนะครับ webmaster บ้าน YouCanDo นะครับก็เช่นเคยครับที่เรา ครั้งก่อนนี้นะฮะก่อนนี้คลิปก่อนนี้ผมก็ได้แนะนำเรื่อง เกี่ยวกับสคริปต์ iMacro นะฮะที่เราเอามาใช้เกี่ยวกับการโพสต์เข้าไปใน Facebook นะฮะในกลุ่ม Facebook ที่ผมแจ้งว่า คลิกเดียวก็สามารถโพสต์ได้เป็นร้อยกลุ่มนะฮะถ้าเราต้องการเป็นร้อยก็จะ โพสต์ได้ทั้งร้อยกลุ่มเลยนะครับอันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับเรื่องนี้ก็จะมาแนะนำนะครับบทเริ่มต้นเลยนะครับเกี่ยวกับการใช้ iMacro นะครับซึ่ง iMacro เนี่ย ก็จะต้องใช้กับ Firefox นะฮะสำหรับคนที่ยังไม่ได้มี Firefox ใช้งานอันนี้ก็ไปดาวน์โหลดมาติดตั้งนะฮะ ดาวน์โหลดมาติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดขึ้นมาเลยนะครับก็จะเป็นแบบตัวนี้นะครับที่เป็น Firefox นะฮะFirefox ที่เราโหลดมาเนี่ยนะครับก็จะเราจะต้องมาเพิ่มตัว iMacro เข้าไปในตัวเว็บเบราว์เซอร์ของเรานะครับโดยการที่คลิกตรงนี้ครับตรงที่เป็นเมนูตรงนี้นะครับแล้วเราก็เลือก ส่วนเสริมตรงนี้นะครับเลือกส่วนเสริมนะครับคลิกตรงนี้เลยนะครับก็จะมี หน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ มาเพิ่มตัว iMacro นะครับโดยการค้นหาตรงนี้ครับ คลิกไปแล้วก็ค้นหาคำว่า iMacro นะครับ IMACRO นะฮะค้นหาครับ เขาก็จะขึ้นตรงนี้มาให้เห็นไหมฮะตรงนี้ iMacro for Firefox นะครับ อันนี้ก็คือส่วนเสริมของเราที่จะต้องติดตั้งใช้นะครับแล้วคลิกตรงนี้เลยครับติดตั้ง นะครับติดตั้ง แค่นี้เองนะครับแล้วเราก็รอตัว Firefox เขา set up ตัว iMacro นิดนึงนะครับเขาก็จะพอเขาติดตั้งเสร็จสับแล้วนี้เสร็จละนะครับเขาก็เปิดมาเดี๋ยวเขาจะ connect ไปตัวที่เว็บ iMacro อันนี้ก็ไม่เป็นไรเราปิดไปก่อนก็ได้ นะครับเสร็จแล้วนะครับลองเปิดมาที่อันนี้เดี๋ยวผมปิดไปนะครับ เราเปิดมาที่ของผมเปิดมาอยู่ที่ Facebook ของผมเนี่ยนะครับสังเกตว่า <coughs> ที่ เบราว์เซอร์นะฮะเบราว์เซอร์ Firefox เนี่ยจะมีตัวไอคอนตรงนี้ขึ้นมาให้เห็นไหมครับก็จะเป็นไอคอน นะครับบอกว่าเป็นไอตัว iMacro Sidebar นะครับก็เป็นตัวเรียกว่าเป็นตัว control ตัวควบคุม iMacro นั่นเองนะครับเราลองคลิกดูเลยครับคลิกปุ๊บเนี่ยก็จะมี เมนู iMacro ขึ้นมาให้ซึ่งตรงนี้สคริปต์พวกนี้เนี่ยมันเป็นสคริปต์ที่ ผมเขียนไว้แล้วนะครับสำหรับพวกเราทุกคนนะฮะสำหรับสมาชิกใหม่หรือคนใหม่ที่เพิ่งจะติดตั้งครั้งแรกนะครับก็จะยังไม่มีตัวสคริปต์พวกนี้ นะครับก็จะมีแค่ตัว Demo Firefox ขึ้นมาให้ นะครับเราจะรู้ได้อย่างไรว่า มันใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ <laughs> จริงๆไอ้พวกนี้คือใช้ได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ เวลาคนที่ได้รับสิทธิ์ที่ผมจะ ส่งโปรแกรมให้นะครับ ผมก็ อาจจะส่งเป็น zip ไฟล์ไปให้นะครับ ใน zip ไฟล์เนี่ยพอเราแตกออกมานะครับ พอเราแตกเป็น zip ไฟล์ออกมาเนี่ยนะฮะก็จะได้ไฟล์ออกมา 2 ตัวนะครับ ก็จะมีตัวหนึ่งชื่อ iMacro นะครับ อยู่ใน sub iMacro ตัวหนึ่ง จะอยู่ใน sub Data Source นะฮะถ้า ได้มาแล้วให้เรา Copy เข้าไปในเครื่องเรานะครับ ให้เรา Copy นะครับ ถ้าเราอยากจะรู้ว่า directory ที่จะ copy ไว้ตรงไหนนะครับ ก็ให้มาที่ my document ของเราตรงนี้นะครับ document ตรงนี้นะฮะแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ iMacro นี่นะฮะ iMacro นี้เลยนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปก็จะมี directory อยู่ 3 ตัวนะครับ มีดาวน์โหลด มี macro กับมี data source นะครับ ไอตัวดาวน์โหลดนี่เรายังไม่ได้ใช้งานนะครับ เราจะใช้ 2 ตัวนะครับก็คือ macro ตรงนี้นะครับ กับตัว data source นะครับ ซึ่ง ใน directory macro ตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ก็จะมีโปรแกรมนะฮะ โปรแกรมที่เราเขียนที่ผมจะส่งให้นะฮะ เราก็ copy ตัวสคริปต์ที่ผมส่งมาให้เนี่ยเอามาไว้ใน sub นี้เลยนะครับ ใน sub macro นะครับ ส่วนตัว อีกตัวหนึ่งที่เป็นรายชื่อกลุ่ม Facebook ของเรานะครับ ก็อันนี้ก็จะให้เราทุกคนทำเองนะครับ เราจะมาเก็บไว้ในนี้ครับ เก็บไว้ในตัว sub directory ชื่อ data source นะฮะ ในนี้ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีอาจจะมีคลิป แนะนำให้นะครับ วิธีการทำชื่อกลุ่มพวกนี้นะครับ กลุ่มที่เราจะใช้ในโพสต์ นะครับ สรุปว่าเราใช้ 2 ตัวนี้นะครับ macro กับ data source ตรงนี้นะครับ หรือถ้าหา directory ตรงนี้ไม่เจอนะครับ เราก็มาตรงนี้เลยครับ เรามาที่ iMacro นะครับ เปิด iMacro เรามาปุ๊บเนี่ย เรามาที่ manage ตรงนี้นะครับ manage ตรงนี้แล้วก็มาที่คลิกตรง setting ครับ Setting นะฮะเขาก็จะมี directory นะฮะของเราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือ folder นะฮะ folder ก็คือตัว directory iMacro นะครับ นี่คือตัว macro นี่คือตัว source โปรแกรมนะครับ แล้วก็ data source นะฮะตรงนี้ นะครับ เราอยากรู้ว่าจะไปตรงนี้ยังก็ copy ตรงนี้เลยครับ เลือกระบายทั้งหมดแล้วกด Ctrl C ครับ copy เลย นะครับ แล้วก็ไปเปิดไอตัว ไฟล์เบราว์เซอร์เรามาแล้วก็กดตรงนี้ครับ กด Ctrl V วางเลยฮะ แล้วก็กด Enter เลย เขาก็จะเปิดมาที่ directory ของตัวไอตัว macro มาให้เรา โทษนะฮะช่วงนี้ ยังบรรยายไม่ได้นะฮะพูดไปก็จะไอแบบนี้นะฮะโทษทีนะครับ <coughs> ก็จะประมาณอย่างนี้นะฮะก็จะมี directory ซึ่งโปรแกรมที่ผมให้มาก็ copy มาแล้วก็วางในนี้เลยนะครับ เช่นเดียวกันว่า data source ก็เหมือนกันครับ ลากแบบนี้นะครับ ระบายแล้วก็เลือกกด Ctrl C วางครับ แล้วเราก็ไปเปิดตัวเว็บ browser ไอตัวไฟล์ browser มาแล้วคลิกตรงนี้ครับ กด Ctrl V วางแล้วกด Enter ครับ ก็จะ <coughs> โทษนะฮะ <coughs> ก็จะมาได้ directory ที่เป็น data source นะครับ แล้วก็วางไว้นี้นะครับ copy มาวางไว้นี้เลยนะครับ ก็โอเคนะฮะ <coughs> โทษนะฮะ <laughs> ขันคอครับ <laughs> เราก็จะได้ <coughs> เรียกว่า config นะครับ config เริ่มต้นของตัว iMacro ที่พร้อมจะใช้งานนะครับ ส่วนต่อไปผมก็จะแนะนำเรื่องเกี่ยวกับตัวสคริปต์นะฮะ <coughs> รายละเอียดของสคริปต์แล้วก็ตัวการทำ group list นะครับหรือรายชื่อกลุ่มของเรานะครับ แล้วก็ ลองรันนะฮะลองรันใช้งานลองโพสต์ดู นะครับ ไม่ยากไม่ยากนะฮะเดี๋ยวแนะนำให้นะครับ <coughs> โอ้ยไม่ไหวนะฮะเดี๋ยว ให้หายไอก่อน <laughs> โอเคนะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ